โยโวโวโว ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันในงานอะไรนะชื่องานอะไรวะ
เกินสี่ Maeshika Mukanee
Maeshika Mukanee ก็เป็นเปิดตัวมูคาเน
นี่หรือนี่ มุคานี่
ถ้าอ่านจริงๆอะตามภาษามันอ่านมันนี่แต่ว่าตามภาษาจริงๆที่ออกเสียงอ่านสระเอตามเพลงเลยเมื่อกี้คุณฟังมายัง <laughs> Maeshika Mukanee ผมฟังมาแล้ว
เอเอ
ฟังมาหลายรอบแล้ว
มันเป็นตัวเออะ
เออใช่ ออกเสียงเป็นเอนะฮะ นี่แล้วก็ MV นะฮะเดี๋ยวเราจะ react กันนะฮะคลิป react น่าจะลงก่อนคลิปนี้นะแต่ดูกันไม่รู้กี่รอบแล้วคงไม่ใช่ first react กันแหละคราวนี้ <laughs> แล้วก็เพลงก็ฟังทั้งวันเลยนะฮะตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับวันแรกเดี๋ยวคุณเข้าไปจับใครครับผม
มีสิตามีน
<laughs> นี่คุณเข้าเพราะสิตาใช่ไหม
เขามีน
ต้องมี <laughs> กากจับไหมครับผม วันนี้เดี๋ยวนี้ทีนี้ช่างดีมบายก่อนนะมีบัตรน้อยนะช่วงนี้แล้วก็ตอนนี้บัตรหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหา
วันแรกบัตรหมด
เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อโปสเตอร์กับพวก photo set ดูนะฮะเดี๋ยวจะได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาแชมพูหน่อยนะเลนน่าจะเลนดีนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาบอกนะฮะว่าแต่ละคนเป็นไงบ้างเนาะเข้าไปจับมาเป็นไงบ้างฮะ
ไม่ใช่จับมือ hi-touch
ผมจับเลยเมื่อกี้
ก็เรื่อง
จับเลย
ของคุณ
เข้าเลนซีตอนสุดท้ายนะมีใครบ้าง
คนแรกเป็นสิตาครับผม
สีตากับคนแรกคือสีตาเลยเหรอสีตามีลีนะด้วยป่ะ
คนแรก ลีน่าคนสุดท้าย
คนสุดท้ายอ๋อจำอะไรได้บ้างเนี่ยวับ
จำได้ไปบอกเพมว่าอันนี้วันนี้เก่งมาก
เก่งมากเลยนะ
เป็นกำลังใจให้พูดอย่างนี้ทุกคนเลยเพราะว่า
ครับผม
hi-touch
สรุป
โคตรเร็ว
ฟังไม่รู้เรื่องแหละแล้วก็เร็วด้วยเหมือนเดิมเลยนะฮะคือไองาน hi-touch เนี่ยแบบผมฟังไม่เคยรู้เรื่องเลยสักรอบนะ
หูไปแนบกับลำแล้วคือมันมีลำโพงมีไมค์กับลำโพงแหละแต่ว่า
เบาเบาอยู่ดี
โดนเพลงกบด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีปัญหาอย่างนี้ทุกรอบนะฮะเดี๋ยว Official ต้องแก้ไขนะเดี๋ยวให้ช่างดีมฝากให้ Official หน่อยฝากเรื่องปัญหาเรื่องการคุยกับน้องไม่รู้เรื่องครับผม
เดี๋ยว
อ๋อมันก็คุยไม่รู้เรื่องสักรอบอยู่แล้วอะนะก็
เดือนหน้าจะได้ถอดแมสแล้วนี่
อ๋อ
แต่ไม่ได้ถอดตรงนี้นะ
ก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมไง
ถอดข้างนอก outdoor
อ่าใช่ใช่
Indoor ยังไงก็ต้องใส่แมสอยู่ดี
อ่าใช่ถูกต้องแล้วก็ อะไรนะวัยรุ่น608นะก็ไม่ได้ถอดเหมือนเดิมนะครับจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะวัยรุ่น608นะครับก็แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ตอนนี้กลับเข้าเรื่องของเราแล้วครับเรื่องเสียงเนี่ยก็เป็นไปทุกงานแหละเพราะมันเป็นอะคริลิกผมก็เข้าใจแต่ Official ก็แก้ไขบ้างนะฮะ
วันนี้มีไมค์มีลำโพงแต่ว่า
มันก็มีทุกงานอะตั้งแต่เขาแล้วละไอ้ตั้งแต่อะไรนะ handshake ผมคุยกับสิตานี่แทบไม่รู้เรื่องเลย นะต้องถอดจิตวิญญาณอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกรอบหนึ่งคุณเข้าไหมอยากเจอใครไหม
คุยกัน
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนผมอะธุรกิจละตัวนะผมมีโครงการอีก200โครงการต้องทำนะ
ชัดชาติด้วย
ฮะ
ผมต้องตรวจสอบนโยบายป่ะ
ไม่ต้องอะไรที่มันผ่านแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะไม่ต้องยึดติด
มันไม่ได้โดนแฮกเหรอ
นะ ไม่โดนของผมเว็บดีนะครับนะ
อ๋อโอเค
แต่อย่าลืมนะเสียงอะแก้บ้างนะอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายหลัก
เดี๋ยวใกล้จะจบงานละเดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูปเดี๋ยวสองช่างของเราก็จะถ่ายรูปสวยๆไปฝากนะฮะอย่าลืมติดตามนะฮะที่เพจวิทวากราฟี่นะฮะแล้วก็เพจแนวหลังเนาะ
คุณด้วยอีกคนนึงอ่ะ ใช่
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ react คลิป
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเอ้ ยก่อน react เดี๋ยวเราถ่ายน้องขอบคุณก่อนนะครับถ่ายน้องขอบคุณโอเควันนี้ไปละนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาถ่ายอีกแหละ
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
โอเค ครับบาย
ตอนนี้ก็มีประกาศ แจกบัตรจับมือนะฮะ บัตร hi-touch นะฮะสำหรับคนที่อายุน้อยที่สุด นะ เกี่ยวกลาว
9จริงเหรอ
<laughs>
9 ขวบทำไมตอนนี้ตัวเล็กจัง
อันนี้5 ขวบครับ สมองนะฮะอายุสมอง
วันนี้วัน hi-touch วันที่2นะฮะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปจับใคร หุยแจกน้ำ100 แก้ว
ไปเลยครับไปเลยครับ
ให้เขาไปให้เขาไป
Official แบบใจดีมากเลยนะฮะแจกน้ำ100 แก้วเป็นโอกาสดีนะที่จะได้กิน BNK Cafe นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาน้องนะครับสักเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยรอบ 13:30 นะครับพี่แนะนำหน่อยว่าผมเข้าไปหาน้องพูดอะไรดี
แนะนำหนังช่วงนี้
แนะนำหนังให้พี่ดูหน่อย
เออใช่ครับรหัสอะไรครับ
อ๋อ
SSNI
เดี๋ยวเฮ้ยมาเป๊ะด้วยว่ะ <laughs> ไม่ใช่
ค่าย ค่ายไหนครับ GTS ก็ไม่ใช่ บุญรอดเบเบอรี่ ไม่ใช่คนละค่ายค่ายปอประมุกหรือเปล่า
เอาหนังเดี๋ยวให้น้องแนะนำหนังให้ดีกว่าสักประมาณ5 คนก็5 เรื่อง
โอ้
5 เรื่องเลยครับผม
ครับ ตอนนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวให้น้องแนะนำให้เนาะเดี๋ยวดูว่าแต่ละคนจะแนะนำอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้จะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เมื่อวานนะเข้าไปถามน้องเรื่องให้แนะนำเพลงคือได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างส่วนมากแนะนำ
เออ ครับ
Maeshika แต่ว่าก็คือที่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะจำไม่ได้ด้วย <laughs> คุณว่าเข้าไปหาใครครับวันนี้
กรุ๊ปเดิมนั่นแหละ
กรุ๊ปเดิมใช่ไหมแต่วันนี้ไม่มีสีตานะ
เออ
สีตาอู้งานนอนอยู่บ้าน
เดี๋ยวมึงก็โดนด่าละ
เอาเหรอ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้จักเขานะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้
ใครก็ไม่รู้จักนะครับ
แล้ววันนี้คุณจะเข้าไปคุยอะไรกับน้องบ้างครับผม
ขอเลขท้ายสามตัว
นึกไม่ออกเหมือนกันนะ
ยังไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวค่อย
ขอเลขก็ดีนะวัน
มาพูดแล้วกัน
เออขอเลขท้ายสามตัว
นี้วันที่
เฮ้ยขอเลขเฮ้ยน่าจะแบบน้องน่าจะ
แต่วันที่หนึ่งแล้วขอเลขเลย
ของพวกเรา Maeshika Mukanee นะคะ ก็สนุกไหมคะทุกคน ต้องบอกว่าทั้งสองวันนี้ก็คือจัดเต็มมากๆ ตั้งแต่เมื่อวานที่มีการเปิดตัวไป แล้วก็มี hi-touch ด้วย วันนี้ก็เป็น hi-touch ทั้งวันเลย เราไปถามความรู้สึกของ member กันสักหน่อยดีกว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างสักเล็กสักน้อยเอาเป็นใครดี ใครมีไมค์บ้าง พี่มามีอ้าวบังเอิญมาก รู้สึกยังไงบ้างสองวันนี้
ก็เมื่อวานเราก็มีแสดงไปใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้มีhi-touch ก็รู้สึกสนุกมากๆเลย แล้วก็เหมือนกับว่าจากเมื่อวานที่เราแสดงใช่ไหมเราก็ไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่มานานพอมาแสดงก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยค่ะ
ต่อไปใครมีไมค์อีกคะอย่านึกว่าจะรอดค่ะ ที่เห็นแชมพูก็มี อะไรนะคะ พูดสักเล็กน้อย
เมื่อกี้อุตส่าห์ซ่อนไมค์ก็คือถ้าจะพูดก็คือถึงพรุ่งนี้เลยนะ
อ่านั่งรอนั่งรอ
กลางเต็นท์ ลาเล่นก็รู้สึกสนุกเหมือนเคย แล้วก็พวกเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวาน จะบอกว่าทุกคนตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ซ้อมกันทุกวันเลยสำหรับซิงเกิลที่ 4 ของเรา แล้วก็ทุกๆเพลงที่โชว์ไปนะคะ ก็อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนรู้สึกประทับใจไหมคะ ประทับใจ พวกเราก็ประทับใจเหมือนกันที่ทุกคนมาหาพวกเราเยอะมาก แล้วเมื่อวานทุกคนก็แบบกรี๊ดกันพวกเราก็มีแรงขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราแบบว่าซ้อมกันทั้งวันแล้วก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างล้าบ้าง แต่พอถึงงานจริง ทุกคนทำให้เรามีพลังขึ้นมาต้องขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับhi-touch วันนี้แล้วก็เมื่อวานด้วยนะ สนุกมากได้คุยกับทุกคนเลย ไว้มาเจอกันอีกนะคะฝาก Super Maeshika Mukanee แล้วก็นิจิโนเรชาแล้วก็โทโมดาชิด้วยนะคะ
ว้าว พูดหมดแล้วพันเศร้าแล้วตอนนี้พันเครียดแต่พันก็ต้องพูด
ค่ะก็เมื่อวานก็เป็นวันเปิดตัวซิงเกิล4ของพวกเรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็สนุกสุดเหวี่ยงมากๆ คิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบแล้วก็สนุกกับงานเมื่อวานด้วย เมื่อวานก็มี hi-touch แล้วก็วันนี้ก็มี hi-touch ได้คุยกับทุกคนเยอะมากๆ มีทั้งคนที่เพิ่งมาติดตาม แล้วก็ติดตามอยู่แล้ว ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็ประทับใจกับทุกคนมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีงานหน้าๆอีกก็อยากให้ทุกคนมาเจอกับพวกเราอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยเจเจ
โอเคก็เรียกว่าได้เป็นงานที่แบบว่าได้เจอคนที่แบบไม่เคยเจอแล้วก็มาครั้งแรกกันเนี่ยรู้สึกว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็ชอบมากๆที่ว่ามีหลายคนเลยที่เดินมาบอกเราบอกว่าเมื่อวานอะสนุกมากเพราะว่าเราก็แบบซ้อมกันเต็มที่เนาะก็เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ชอบงานเมื่อวานแล้วก็ไว้มาหากันอีกบ่อยๆเลยเนาะโอเคค่ะ
อ่ะ ลองกัปตันทีมซีพูดอะไรสักหน่อยไหมคะ
คือหนูยังไม่ชินเลยอะทุกคนเข้ามาแล้วก็แบบว่าว่าไงคะรองกัปตันอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก โอ้ดีใจแล้วก็ประทับใจมากนะคะ กับงาน2วันที่ผ่านมา เพราะว่ารู้สึกว่าบนเวทีนี้สนุกสุดเหวี่ยงมากแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาหลายคนมากว่าแบบปวดคอไหมหรือว่าอะไรเพราะว่าพี่แฟนคลับก็ปวดคอเหมือนกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็รวมๆแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมากแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างเนาะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะครั้งหน้าก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะโอเคนะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเป็นตัวแทน member พี่ลีนาค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมีประกาศด้วยนะคะ ก็ น้องๆ member ที่แบบออกไปก่อนเมื่อกี้มี member คันนิ้งพอเจอนีนี่ปิงลาตินแล้วก็พิงหกคนนี้นะคะ จะไป PR โปรโมทที่กรุงเทพแล้วก็วันที่ 4 วันที่ 5 วันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ จะมีโรดโชว์ที่กรุงเทพที่เฮชั่นไอแลนด์นะคะ ก็สามารถทุกคนเข้าไปดูโรดโชว์ได้เลยนะคะ คือโรดโชว์ซินสี่ครั้งแรกนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็รอรายละเอียดเป็นรอติดตามที่ Official ของ CGM48 Facebook แล้วก็ IG แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมาพายเชียร์น้องๆ CGM48 กันเยอะๆนะคะ วันเสาร์อาทิตย์หน้านะอย่าลืมกันนะคะ
มีคนมาถามใน hi-touch เยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมีโรดโชว์ของซินซี
โอ
ก็มีให้แล้วอย่างรวดเร็ว
้มาแล้ว
ใช่
เลยทีเดียว
ใช่
เร็วมากนะคะ แล้วก็ติดตาม
เมื่อวาน ใช่เมื่อวานก็เราก็ได้งานพอจากซินสีแล้วก็เลยหลังจากนี้จะมีโรดโชว์ของซินสีก็มาค่อยๆลื่นนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาติดตามพวกเรา CGM48 กันนะคะ
เย้โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ให้การต้อนรับพวกเรา CGM48 มาโดยตลอด ก็หวังว่างานครั้งต่อ ๆ ไปก็จะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกลับบ้านกันในวันนี้ พวกเราทั้งหมดก็ขอสวัสดีแล้วก็ลาก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน กลับบ้านดีๆนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
ก็จบเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับงาน hi-touch นะแล้วก็เปิดตัวซิงเกิล2วัน Maeshika Mukanee ลืมพูดในงานนะลืมสรุปนะว่าเข้าไปหาใครมานะครับผมความจริงจะเข้าไปซ้ำนะครับแชมพูนะแต่ว่าก็ไม่ทันลืมนะมัวแต่ถ่ายรูปนะ <laughs> ก็เลยได้เข้าไปหาพวกคณิ้งเขาก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าเป็นไงบ้างครับแต่ละคนนะเข้าไปครั้งนี้ผมก็ไปถามน้องนะบอกว่ามีหนังอะไรแนะนำหรือเปล่าก็ได้มาตามนี้เนาะปิ๊งแนะนำเรื่องเมาส์นะฮะเมาส์ที่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับอาชญากรรมแล้วก็คณิ้งเนี่ยแนะนำเป็นโดเรมอน <laughs> ที่เป็น The Movie นะครับที่เป็น 3D ส่วนฟ้าใสแนะนำเป็นทอนะฮะด้วยรักและอัศนี เข้ายังวะไม่แน่ใจนะฮะส่วนลาตินนึกไม่ออกนะครับลาตินนึกไม่ออกขอโทษที่หนูนึกไม่ออกจริงๆไม่เป็นไร <laughs> ก็น้องคงไม่ค่อยน้องบอกว่าไม่ค่อยได้ดูหนังด้วยช่วงนี้นะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็นีนี่นะฮะแนะนำเป็น Doctor Strange ภาค2นะก็ผมก็ไปดูมาแล้วนะครับก็ใครอยากดูว่ารีวิวเป็นยังไงก็ไปดูได้นะครับมี spoil ให้ด้วยนะครับเรื่องนี้ก็สนุกนะสนุกใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนนีน่านะครับก็แนะนำเป็น Business Proposal ก็เป็นซีรีส์เอาจริงผมดูได้หน่อยหนึ่งแล้วแหละนะครับแต่ดูไม่จบนะ <laughs> Business Proposal ก็เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับสไตล์คล้ายๆเรื่องเลขาคิมอะไรประมาณนี้มั้ง romantic comedy แล้วก็ส่วนของคุณวะก็แยกย้ายเราไม่ได้ถามนะว่าเป็นยังไงนะส่วนมาดูของที่ได้มาดีกว่านะฮะของที่ได้มาก็มีนี่เลยโปสเตอร์ข้างในเป็นอะไรเอ่ยนะไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผมว่ามันก็เท่ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายเอารูป insert ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคหลังจากที่เอาไปแปะแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็ตามนี้นะแล้วก็ได้ของสะสมนะครับคุณ center ของเรานะครับเราคุณ center นะเนื่องจากน้องได้เป็น center เราก็เอาซะหน่อยนะฮะเก็บสะสมนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้เป็นเพลงของ BNK นะไม่ใช่ของ CGM นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะก็เครือเดียวกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวฝนจะตกซะก่อนนะความจริงเมื่อกี้ฝนตกมาแล้วนะครับเดินทางข้ามจังหวัดนะ <laughs> นี่ฮะ ของอร่อยนะฮะของดีหาซื้อยากนะครับสินค้าถูกเรียกคืนนะฮะใครซื้อมาไว้ก็ซื้อมาเยอะๆนะแล้วก็กินได้นะไม่มีน้ำตาลด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย